สวัสดีเพื่อนๆน้องๆนะครับทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับ POCO C40 หรือ C40 เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกม ROV แล้วก็ Free Fire Roblox ให้ดูกัน ตัวนี้มันจะเป็นชิปใหม่ JLQ R510 นะครับผมความเร็ว 2.0 เลย แต่ว่าตรงนี้มันจะขึ้นเป็นว่า ARM Cortex A55 นะครับ ส่วนการ์ดจอจะเป็น Mali G52 นะครับผม CPU 8 แกนเลยนะทุกคน แล้วก็ RAM 3 ROM 32 กิกนะครับ หน้าจอ 6.71 นิ้ว แบตเยอะด้วยนะ แบต 6,000 แบต 6,000 ชาร์จไว 18 วัตต์นะครับผม น่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยราคาประหยัดราคา 2,000 กว่าบาท 2,400 2,200 เองนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันหน้าจอใหญ่ดี 6.71 นิ้ว เอามาดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับผม ถ้าเทียบกับ Snapdragon ก็ประมาณ Snap 450 รุ่น 8 แกนอะทุกคน แต่ตัวนี้น่าจะแรงกว่าถ้าเทียบกันที่คะแนนนะครับ ปรับสุดหมดเลยนะครับ ภาพ HD การแสดงผลได้ถึงขั้นสูงนะครับ Particle สูงมากนะครับผม นี่ประมาณนี้ปรับสุดของรุ่นนี้นะทุกคน แล้วก็ FPS 60 FPS นะครับผมเข้าโค้งเปิดสุดนะครับ โอเค ปรับสุดประมาณนี้เลย เวลากดปุ่มต่างๆนะครับ หรือเข้าเกมมันจะมีอาการหน่วงๆค่อนข้างเยอะ ทุกคนถ้าปรับสุดนะ แต่ถ้าปรับต่ำ หรือกลางๆนะครับ เวลากดเข้าเกมหรือการเล่นเกมมันจะไม่ค่อยหน่วง ก็คือเล่นเกมได้แบบลื่น แล้วก็ผมใช้เป็นเน็ต 10 เมกนะครับผมเป็นเน็ต Wi-Fi Hotspot การเข้าเกมนะครับ ตรงเวลาจับคู่ตรงนี้จะค่อนข้างช้าเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ช้าเพราะเน็ตนะ ปกติถ้าผมใช้มือถือราคาแบบ 4-5 พันขึ้นหรือหลักหมื่นเนี่ย การเข้าเกมตรงนี้มันจะค่อนข้างไวแล้วก็โหลดแป๊บเดียวเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV ศัตรูไปด้วยกัน
ทุกคนมีหน่วงๆนะครับ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ 50 59 57 เนี่ยบางทีมันก็ลงไป 44 เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไป 60 ซึ่ง frame rate ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยนิ่งนะครับ นี่คือปรับสุดนะ
First blood. You have defeated an enemy. Nice assisting. An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
โอเค เดี๋ยวลองเล่นให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะ เล่นได้นะครับ เล่นได้ ถ้าปรับกลางๆ ปรับต่ำเล่นได้สบายๆลื่นๆนะครับ
An enemy has been defeated. Double kill. Shut down. Ultimate. Aced. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Onslaught. Double kill. You have been defeated. Triple kill. Aced. Double kill. An ally has been defeated. Triple kill.
ถ้าสกรีนมันพอได้ดีกว่า แต่ก็มีความรู้สึกหน่วงๆนะ ถ้าปรับสุดต่ำหรือกลางๆ ถ้าเป็นรุ่นเนี้ย แบตเตอรี่ลดลงอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ ก็ถือว่าอึดอยู่นะทุกคน เกม RoV 1 ตานะครับ ซึ่ง RoV มันไม่ค่อยกินแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นเกม เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้มันจะมีให้เราบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วยนะครับผมบนตัวเครื่องเลยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ลองอัดเล่นให้ดู ผมว่ามันไม่น่าจะไหวอะนะครับ ถ้าปรับสุดเล่นนะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ มันจะหัวร้อนอะ แต่ถ้าปรับต่ำแล้วก็ทำคลิปให้ดูมันก็ ภาพมันก็ไม่ค่อยสวยด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาลองเล่นเกม Free Fire ให้ดูนะครับ ก็มีน้องๆขอมาเลยเอามาเล่น Free Fire ให้ดูหน่อยหลักๆ จริงๆก็จะเอาไปเล่นเกมพวก PUBG หรือเกมสเปคสูงๆ ซึ่งไม่ค่อยแนะนำดีกว่านะครับ ตัว CPU ตัวใหม่ตัวนี้มัน น่าจะประมาณพวก ROV Freefire Roblox แบบนี้พอไหวอยู่ ถามว่า PUBG เล่นได้ไหมได้นะครับ การตั้งค่านะครับผมการตั้งค่าก็ปรับสุด100ความไวนะครับหันมุมมอง ส่วนการตั้งค่ากราฟิกก็จะปรับสุดให้หมดเลยของรุ่นนี้นะครับ เปิด Ocean นะครับผม โหมด frame rate สูงนะครับ ปรับสุดประมาณนี้เลยนะครับ Shadow ก็มีให้เปิดนะครับ คมชัดระดับขั้นสูงก็มีให้เปิดนะ โอเคเดี๋ยวไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ touch screen น่าจะมีอาการหน่วงๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็คือเล่นเกม ROV มา1ตาปรับสุดนะครับ ก็คือมีความร้อนระดับหนึ่ง ก็กระตุกกระตุกนะครับ เวลากวาดมุมมองไปยัง หันซ้ายหันขวาประมาณนี้เวลากระโดดร่มนะครับ ก็ภาพกราฟิกก็จะได้ประมาณนี้อ่ะทุกคนถ้าปรับสุดภาพมันจะสวย นะครับ แต่ว่ามันก็จะเจออาการกระตุกกระตุกหน่อย แต่ถ้าปรับต่ำ ภาพมันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่ามันจะเล่นเกมลื่นอ่ะ นี่ถ้าเปิด Shadow มันก็จะมีอาการกระตุกกระตุกประมาณนี้นะครับ หันมุมมองต่างๆได้สบายๆ น่าจะสุ่มเจอบอทบ้างเจอคนตี้หนึ่งสองตี้นะครับผมแรงไม่สูงอ่ะต้องขออภัยด้วยนะ
Double kill.
น่าจะเป็นคนกำลังยิงบอทอยู่
Quadra kill.
นะครับใครที่แรงสูงไม่แนะนำให้เอามาเล่นเลยนะแต่ถ้าแรงน้องๆที่เป็นแบบ เล่นสนุกสนุกขำๆเล่นได้นะครับเล่นได้สบายๆ
Dominating. Killing spree.
Free Fire นะครับมาลองเล่นให้ดูกันประมาณนี้นะครับเรียกว่าถ้าปรับสุดอะมีอาการกระตุกค่อนข้างบ่อยแต่ถ้าปรับกลางๆปรับต่ำเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะ Roblox เนี่ยมา map Footbox นะครับเดี๋ยวมาลองเล่นเกม Roblox อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ map Footbox เนี่ยเล่นได้สบายๆเลยนะครับผมหลักๆของมือถือหรือว่า map พวกเนี้ย แรกๆเลยมันก็จะโหลด feed เข้าช้านะครับมันกว่าจะโหลดแผนที่ต่างๆอ่ะ แล้วก็เข้าเกมแรกๆมันก็จะมีอาการกระตุกหน่อยๆนะครับผม แต่ว่าพอมันโหลด feed อะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นเกมได้แบบลื่น ที่เหลืออยู่ 27% ทุกคนจาก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่ากินแบตเตอรี่ไม่มากนะ ถือว่าแบตอึดอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของความร้อนก็มีประมาณนิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเล่นเกมได้นะครับ ก็หาซื้อได้ในราคานี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ถือว่าคุ้มค่าดีนะครับ โอเค วันนี้ก็มาลองเล่นเกมให้ดูกันประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ